สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทหารเรือเล่าข่าวประจำวันศุกร์ที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งทุกท่านสามารถติดตามรับชมได้ทาง Facebook Fanpage กองทัพเรือ Royal Thai Navy และ YouTube กองทัพเรือ Royal Thai Navy Official Channel ค่ะ ค่ะ เช่นเคยค่ะ มาเข้าสู่ช่วงแรกกันเลยค่ะ กับช่วงทหารเรือเล่าข่าวค่ะ ค่ะ เข้าสู่ช่วงแรกค่ะ กับช่วงทหารเรือเล่าข่าวค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ กองทัพเรือจัดพิธีบรรพชาอุปสมบทนักเรียนนายเรือ ชั้นปีที่ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองทัพเรือโดยโรงเรียนนายเรือจัดพิธีบรรพชาอุปสมบทก่อนสำเร็จการศึกษาของนักเรียนนายเรือชั้นปีที่ห้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดบวรนิเวศราชวรวิหารกรุงเทพมหานคร โดยมีนักเรียนนายเรือจำนวน ห้าสิบหก นาย เข้าทำการอุปสมบทในครั้งนี้ เพื่อเป็นการน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสวันชาติ วันพ่อแห่งชาติ และถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และเป็นการเทิดพระเกียรติเนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อย ปี วันสิ้นพระชนม์ของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ตลอดจนเป็นการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมในการเตรียมความพร้อม สำหรับการเป็นทหารเรือที่ดี เสริมสร้างคุณลักษณะผู้นำที่มีคุณธรรมและจริยธรรม อันจะเป็นประโยชน์ต่อการนำไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการต่อไปในอนาคตค่ะ มากันที่ข่าวที่สองค่ะ กองทัพเรือจัดพิธีประดับเครื่องหมายยศให้แก่นักศึกษาวิชาทหารเป็นว่าที่เรือตรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ พลเรือเอกเถลิงศักดิ์สิริสวัสดิ์ค่ะ รองผู้บัญชาการทหารเรือ เป็นประธานในพิธีประดับเครื่องหมายยศให้แก่นักศึกษาวิชาทหารในส่วนของกองทัพเรือจำนวน สี่สิบสาม นาย ที่สำเร็จการศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ห้า และผ่านการฝึกอบรมตามระเบียบการแต่งตั้งยศเรียบร้อยแล้ว เป็นว่าที่เรือตรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องพิชัยยาชั้นสอง นันทอุทยานสโมสรกรุงเทพมหานครค่ะ โดยนักศึกษาวิชาทหารที่รับการประดับเครื่องหมายยศเมื่อได้รับการประดับยศเป็นว่าที่เรือตรีแล้ว จะได้รับการบรรจุให้เป็นนายทหารสัญญาบัตรกองหนุน สังกัดในหน่วยกำลังรบของกองทัพเรือต่อไปค่ะ ค่ะ และทั้งหมดก็คือช่วงทหารเรือเล่าข่าวค่ะ ไปต่อกันช่วงเรื่องเล่าจากภูมิภาคค่ะ ค่ะ เข้าสู่ช่วงเรื่องเล่าจากภูมิภาคค่ะ มากันที่ข่าวแรกนะคะ มาที่ทัพเรือภาคที่สามค่ะ เร่งช่วยเหลือประชาชนจากเหตุน้ำป่าไหลหลาก เข้าท่วมบ้านเรือนจังหวัดระนองค่ะ ในคืนวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะ จากสถานการณ์ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องในพื้นที่อำเภอกระบุรี จังหวัดระนองค่ะ ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่หมู่ที่หนึ่ง บ้านลำเลียงในหมู่ที่สี่ค่ะ บ้านสองแพรกหมู่ที่เจ็ด บ้านแพรกขวาหมู่ที่แปด และบ้านห้วยไซงามหมู่ที่สิบ ตำบลลำเรียง อำเภอกระบุรี จังหวัดระนองค่ะ ทัพเรือภาคที่สามค่ะ จึงได้สั่งการให้ศูนย์ประสานงานประมงชายแดนทางทะเลไทยเมียนมาค่ะ จัดกำลังพลพร้อมยุทโธปกรณ์ค่ะ บูรณาการร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ เร่งเข้าให้ความช่วยเหลือประชาชน ในการขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูง ตรวจสอบระบบไฟฟ้าเพื่อป้องกันการเกิดไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ มากันที่ข่าวถัดมาค่ะ ไปดูภารกิจของหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงในเขตพื้นที่ต่างๆกันบ้างค่ะ มากันที่หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตอุบลราชธานีค่ะ ได้ตรวจยึดจักรยานยนต์และเรือลักลอบนำออกราชอาณาจักรไม่ผ่านศุลกากร บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง บ้านโคกสารท่า จังหวัดอำนาจเจริญค่ะเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตอุบลราชธานีค่ะ จัดกำลังพลบูรณาการร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ และฝ่ายปกครอง อำเภอชานุมาน ตรวจยึดจักรยานยนต์ค่ะ จำนวน สี่ คัน เรือกีบเพายาว พร้อมเครื่องยนต์ติดท้ายจำนวน หนึ่ง ลำ ลักลอบนำออกราชอาณาจักรโดยไม่ผ่านพิธีการทางศุลกากร บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง บ้านโคกสารท่า หมู่ ห้า ตำบลโคกสาร อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ จึงได้ทำบันทึกตรวจยึดของกลางส่งพนักงานสอบสวน สภ.ชานุมาน เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ มากันที่เขตนครพนมบ้างค่ะ หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตนครพนมค่ะ ได้แถลงข่าวตรวจยึดเรือเหล็กเพลายาว เครื่องยนต์ท้ายติดป้ายทะเบียนสปป.ลาวจำนวน เก้า ลำค่ะ เมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงค่ะ ร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร แถลงข่าวกรณีสน.เรือมุกดาหาร ตรวจยึดเรือเหล็กเพลายาวค่ะ เครื่องยนต์ท้ายติดป้ายทะเบียนสปป.ลาวจำนวน เก้า ลำ บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง บ้านนาโป ตำบลมุกดาหาร อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะ และมาที่หน่วยสุดท้ายค่ะ เขตเชียงรายค่ะ หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตเชียงรายค่ะ มอบผ้าห่มกันหนาวให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ วันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตเชียงราย มอบผ้าห่มกันหนาวจำนวน หกสิบ ผืน ให้กับประชาชน ณ บ้านนาปง ตำบลโป่งผา อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากภัยหนาวนะคะ และยังขาดแคลนผ้าห่มในขณะนี้ค่ะ มากันที่ข่าวที่สามค่ะ หมอทหารเดินเท้าเข้าหาประชาชนค่ะ ให้การช่วยเหลือประชาชนของหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือค่ะ ค่ะ เมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบือราเป๊ะ เข้าพบปะเยี่ยมเยียนประชาชน ตามโครงการหมอเดินเท้าเข้าชุมชน โดยเน้นกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้ป่วยติดเตียง ทั้งนี้ค่ะได้เข้าพบปะเยี่ยมเยียนและตรวจสุขภาพให้ประชาชน ในเขตพื้นที่บ้านบือราเป๊ะ และบ้านโคกพยอม ตำบลโคกเคียน อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาสค่ะ โดยโครงการหมอเดินเท้าเข้าหาชุมชนค่ะได้ดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง โดยมีการตรวจสุขภาพเบื้องต้น มอบยาสามัญประจำบ้าน มอบเวชภัณฑ์เพื่อใช้ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า การประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เรื่องการฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ค่ะ เพื่อลดการเจ็บป่วยที่รุนแรงหรือเสียชีวิตให้แก่ประชาชนค่ะ ค่ะ และทั้งหมดก็เป็นช่วงเรื่องเล่าจากภูมิภาคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันช่วงทหารเรือบอกต่อกับน้องแทนค่ะ ค่ะ เข้าสู่ช่วงทหารเรือบอกต่อค่ะ บอกต่อวันนี้ค่ะ น้องแทนมีเรื่องอะไรมาแนะนำท่านผู้ชมคะ
ค่ะกองทัพเรือค่ะ ขอเชิญชวนประชาชนร่วมงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แบบ Hybrid Event ค่ะ ภายใต้แนวคิด เก้า ทศวรรษใต้ร่มพระบารมี สดุดีสภานายิกา สภากาชาดไทยค่ะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษาค่ะ และทรงดำรงตำแหน่งสภานายิกาสภากาชาดไทยครบ หกสิบหก ปีค่ะ หลังจากที่สถานการณ์ช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะคะ งานกาชาดก็ได้กลับมาจัดงานอีกครั้งแบบยิ่งใหญ่ในรอบ สอง ปีเลยนะคะ กับการจัดงานแบบ Hybrid Event นะคะ ผสมผสานระหว่างการจัดงานในรูปแบบ on ground ค่ะ ณ สวนลุมพินีค่ะ ระหว่างเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาถึง ยี่สิบสอง นาฬิกานะคะ และงานจัดงานในรูปแบบออนไลน์ค่ะ ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาด ดอท คอม หรือ ดับเบิลยู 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 ด red cross fair dot com ค่ะ ภายในงานนะคะมีร้านค้าร่วมจัดงานกว่า สามร้อย ร้านค้าเลย ไม่ว่าจะเป็นสินค้าจากร้านค้าโครงการส่วนพระองค์ นิทรรศการหน่วยงานต่างๆ การแสดงแสง สีเสียง การแสดงดนตรีเปิดหมวก ทานอาหารอร่อยกว่า สามร้อย ร้านค้า และในส่วนของกองทัพเรือค่ะ ก็ได้ออกบูธร่วมกับสมาคมภริยาทหารเรือนะคะสำหรับผู้ที่ไปเที่ยวงานกาชาดนะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ เยี่ยมชมส่วนของกองทัพเรือได้ที่โซน A นะคะ ฝั่งทางประตูทางเข้าที่ สี่ ค่ะ หลังพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ฝั่งถนนราชดำริ หรือสามารถเดินทางได้โดย รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ลงที่สถานีสีลมค่ะ หรือจะเป็นรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีศาลาแดงค่ะ ขอกระซิบนิดนึงนะคะ ว่าอย่าลืมพกถุงผ้ามาด้วยนะคะ หรือว่าท่านไหนนะคะ ลืมถุงผ้ามาในงานกาชาดค่ะ ก็ยังมีถุงผ้าจำหน่ายด้วยในราคาเพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ค่ะสำหรับทุกท่านนะคะ ก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook งานกาชาด Red Cross Fair ดับเบิลยู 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 ดอท เรดครอสแฟร์ ดอท คอม ค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณน้องแทนมากๆนะคะ ที่ได้นำกิจกรรมดีๆนะคะ โครงการดีๆค่ะ มาบอกต่อให้ท่านผู้ชมในวันนี้ค่ะ ค่ะ เช่นเคยค่ะ สำหรับรายการทหารเรือเล่าข่าวค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทาง Facebook Fanpage กองทัพเรือ Royal Thai Navy และ YouTube กองทัพเรือ Royal Thai Navy Official Channel ค่ะ ซึ่งทุกท่านนะคะสามารถแนะนำค่ะ ติชมรายการนะคะ ร่วมกดไลค์หรือกดแชร์แสดงความคิดเห็นทุกความคิดเห็นของท่านผู้ชมค่ะ จะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทีมงานทหารเรือเล่าข่าวของเราค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ ดิฉันและน้องแทนค่ะ เราสองคนตลอดถึงทีมงานรายการทหารเรือเล่าข่าวขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ